หนึ่งจะพาไปรับชมรถเข้าใหม่ค่ะกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวมิดนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพค่ะนะคะ เข้ามาถึงจอดปุ๊บน้ำหนึ่งนำมารีวิวรถเข้าใหม่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย หกพันหกร้อย ค่ะคุณลูกค้า เครดิตดีอัพจัดยอดฟรีดาวน์ได้ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สามหมื่นแปดพัน คันนี้นะคะรับรายได้อยู่ประมาณเอาหมื่นห้าซื้อคนเดียวได้ค่ะคุณลูกค้าคะสนใจยังไงนะคะ ติดตามคันนี้ไว้ให้ดีๆนะ ติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะคุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ เจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ รถมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชม รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวมิดปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สามหมื่นแปดพัน โล สีบรอนซ์เงิน คันนี้นะคะรับรายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวได้ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย คุณลูกค้าขาเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อย สภาพสวย ใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ ขับขี่ในเมืองคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะ เครื่อง พันสองร้อย ประหยัดน้ำมันอีโคคาร์เป็นรถซีดานนะคะ สี่ ประตู เอทีฟ นะ ตัวนี้ Toyota Yaris เอทีฟ หนึ่งจุดสอง ตัวมิดปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สามหมื่น โล เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคัน คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพทั้งภายในภายนอกนะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะนะคะ เพิ่งลงมาเมื่อกี้แค่เอาผ้าเช็ดนิดนึงนะคะ มีขี้นกเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวพาไปรับชมค่ะ คันนี้จะบอกว่าเข้ามาใหม่สวยมาก เรายังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะ แต่จะมีอยู่แค่จุดเดียว เดี๋ยวพาไปดูค่ะคุณลูกค้านะคะ คันนี้ สามเจ็ดเก้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวมิดจะถือว่ามันจะมีตัวเริ่มต้นนะคะ entry แล้วก็มา mid ค่ะนะคะ ตัวนี้นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็ผ่อนสบายค่ะ มันเป็นปี ยี่สิบ ไงปีใหม่และไมล์น้อยด้วยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน หกพันห้าร้อย ก็ถือว่าราคาผ่อนสบายนะคุณลูกค้า มาดูโครงสร้างตัวรถได้เล่มมีอยู่กับเรา แล้วก็ปลอดภาระนะคะ ขับมือเดียว อันนี้ออกจากศูนย์ป้ายแดง ขับมือเดียวค่ะคุณลูกค้านะคะ ด้านหน้าค่ะนะคะ เป็นโฉม เป็นโฉมแบบเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เป็นโฉม minor change แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม minor change แล้ว ตัว ตัวมิดเนี่ย ไฟหน้ามันจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ เป็นไฟ multi-reflector ไส้ไฟเปลี่ยนง่ายค่ะคุณลูกค้านะคะ เป็นไส้ไฟฮาโลเจน ด้านหน้าค่ะนะกระจังหน้านะคะสีดำนะสีดำนะช่องระบายอากาศสีดำและมีการตัดเส้นสีแดงคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะคะเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายน้ำหนึ่งเดินดูรอบคันสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงไม่มีรอยบุบค่ะเรายังไม่ได้เก็บงานนะคะเรายังไม่ได้เก็บงานดูสิป้ายเป้ยอะไรก็ยังอยู่เรายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะส่วนในส่วนของยางนะคะเป็นยางปีเดียวกับตัวรถเลยนะคะแล้วก็แม็กก็เป็นแม็กเดิมนะคะคลีนคลีนใสๆเดิมจากโรงงานป้ายแดงดูสิยังมี คิว ซี คิว ซี น็อตอยู่เลยเนี่ยให้ดูอันเนี้ย จะเป็น คิว ซี จากโรงงานนะคะ แต้มสีไว้ว่าเออเนี่ยคือจากป้ายแดงนะคะนี่แล้วก็เป็นด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะคะก็คือระบายความร้อนนะคะแล้วก็ในส่วนของดิสเบรกเนี่ยเราก็มองเห็น ได้ง่ายนี่เห็นไหมอ่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของยางนะนะก็เป็นยางปียี่สิบสองค่ะสัปดาห์ที่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะยังไม่ได้ล้างเลยนะคะยังเขลอเลยนะคะขับมาก็เอามาจอดรีวิวดูซุ้มล้อสีนะคะก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดค่ะคุณลูกค้าดูคลิปนี้อย่าตกใจไปนะน้ำหนึ่งเอามาให้ดูใครที่อยากเห็นสภาพรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพจากทางเพชรยนต์นะคะจากทางเพชรยนต์นะคุณลูกค้าค่ะสันเหลี่ยมคมด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มกระจกมองข้างสีดำนะคะกระจกมองข้างสีดำไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะคุณลูกค้าติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะคะที่เปิดด้านนอก นะที่เปิดด้านนอกสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็อ่า น็อตต่างๆนะคะไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขค่ะคุณลูกค้าขานะคะแผงประตูนะคะสีดำนะคะก็เนี่ยยังติด สติ๊กเกอร์ไว้อยู่เลยนะคะแผงประตูสีดำค่ะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกำมะหยี่นะแล้วก็ในส่วนของน็อตต่างๆค่ะเนี่ยค่ะรอยครูดรอยไขไม่มีแผ่นเพจอยู่ครบชัดเจนคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยได้มาแล้วนะคะคันนี้ที่น้ำหนึ่งเห็นอยู่แค่จุดเดียวแต่เราเก็บงานให้นะเราเก็บงานให้นะคะเดี๋ยวพาไปดูอ่ะนี่นะคะ มีอยู่จุดเดียวที่น้ำหนึ่งเห็นว่ามันเอ๊ะก็จะมีเสาด้านหลังนะที่มันไม่มีคุณลูกค้ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะอันนี้เป็นรถมือสองนะคะคุณลูกค้าแต่ว่าเราคัดเกรดในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะตัวโครงสร้างตัวสีต่างๆนะคะแล้วก็พวกรอยเมคอัพต่างๆนี่คือสภาพเดิมสภาพสวยอยู่แล้วนะคะคันนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูตัวรถได้มาทดลองขับได้เลยนะคะอ่ะมาดูตัวรถมาดูตัวในส่วนของอ่าสีนะคะว่ามีการทำมาไหมอันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะคันนี้ถ้ามาถึงที่เพชรยนต์เนี่ยเท่าที่น้ำหนึ่งมองนะโดยรอบนะคะ โดยรอบด้านข้างนะคะนี่ไม่ต้องแบบว่า เออเก็บเนี่ยค่ะ ไม่ได้เก็บอะไรเลยนะ ถ้าพูดถึงสีนะ ไม่ได้เก็บนะ มีแค่เสาที่น้ำหนึ่งเห็นนะคันนี้นะนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ ด้านข้างกระจกเดิม กระจกเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ก็ กระจกด้านหน้ากระจกเดิมนะคะ ก็ป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกเข้าสู่ด้านในด้วยนะคะอ่ะมาดูด้านหลังด้านท้าย ยาริสเอทีฟนะคุณลูกค้าขาไมล์สามหมื่นแปดพันโลนะคะ ก็เป็นซีดานใครที่อยากได้รถอ่ายาริสนะคะที่เป็นอีโคคาร์เป็นสี่ประตูนะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันอ่ะมีกล้องนะคะก็คือมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด เดี๋ยวไปดูด้านในอ่ะดูด้านในกัน ดูในด้านในห้องเก็บสัมภาระ มีแผ่นถาด มีแผ่นถาดให้เรียบร้อย รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่ได้เป็นยางอะไหล่และจะได้เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉิน อุปกรณ์ปะยางนะคะ ที่ปะยางฉุกเฉินนะคะ เพิ่มเข้ามาเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวรถนะคะ นี่ นะคะ อ่าให้ดู อันนี้ก็จะเป็นแผ่นแดมนะคุณลูกค้าค่ะ ไม่ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ คุณลูกค้า อ่ะนี่นะคะ ให้ดูคานด้านหน้า คานด้านหลัง นี่ค่ะ คานด้านหลัง การันตีสภาพเดิมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ร่องน้ำรอยเมคอาร์ตนะคะ นะ ก็อยู่ครบตัวแบบว่าเนี่ยค่ะ อันนี้คือด้านๆนะคะ ไม่ได้โดนมานะคะ ไม่ได้โดนไม่ได้ทำมา แล้วก็ไฟด้านท้ายเป็นไฟเดิมจากโรงงาน กระจกด้านหลังค่ะนะคะ เป็นกระจกเดิมตาโตโยต้ามีระบบไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็ยังมีขี้ฝุ่นเนี่ยมองก็ยังมีขี้ฝุ่นอยู่เลยนะ เพราะเป็นรถที่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดมาเลยค่ะคุณลูกค้า มั่นใจได้คันนี้นะคะ ไม่ได้โดนมาแน่นอนนะคะ นี่การันตีเลยนะคะ ไม่ได้โดนมา ให้ดูด้านข้างฝั่งนี้ด้วย เนี่ยค่ะ เนี่ยสันเหลี่ยมจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ซ้ายขวานะคะ ไม่ได้โดนชนมาคุณลูกค้า ไฟท้ายก็เป็นไฟเดิมนะคะ ไฟท้ายไฟเดิม ไฟตรงนี้ก็เป็นไฟเดิมนะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ น้ำหนึ่งเอามาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง มีเสาเรียบร้อยแล้วนะ หลังคานี้นะคะ ยังไม่ทำอะไรเลยดู นี่ อันนี้คือของจริง เพราะว่ารถสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย เพราะว่าเคลอะเลอะมีขี้ฝุ่น มองไม่เห็นค่ะ ดูมือ มือน้ำหนึ่งเนี่ย อันนี้แค่แบบ จับนิดๆหน่อยๆนะ แบบดำเลยนะ อันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำก็ ก็จะมีลวดลายค่ะ แผ่นยางรองมีครบเรียบร้อยเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ ไปดูภายใน นะ อันนี้จะได้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทนะคะ ได้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ท แล้วก็แต่ว่าตัวเนี้ยรุ่นใหม่ๆอ่ะเนาะ ตัวมิดอ่ะ ตัวเนี้ยก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทเราให้ดู มีกล้องมองหลัง นะคะ ขณะถอยจอดนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือบิดกุญแจมาแล้ว อ่ะ ค่อยๆบิดทีละ กลึก <laughs> นะคะอ่ะให้ หน้าจอนะคะขึ้นมาหมดนะนี่ไมล์ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด โลนะคะก็ถือว่าไมล์น้อยค่ะคุณลูกค้าขานะคะไมล์น้อยแล้วก็ดีคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้าค่ะการันตีสภาพเดิมนะคะตัวนี้ก็มีอ่ากระจกนะคะ มีตัวตัดแสงกระจกมองหลังนะคะมีกล้องบันทึกภาพมานะคะคันนี้ได้กล้องบันทึกมาด้วยนะคะอ่านะดีตรงนี้แล้วก็มีไฟ ด้านหน้านะคะมีไฟตรงกลางอ่ะมีไฟด้านหน้ามีไฟตรงกลางที่บังแดดมีกระจกนะคะที่บังแดดมีกระจก อ่ะทั้งสองทั้งสองฝั่งได้เป็นเบาะผ้าค่ะคุณลูกค้านะคะก็เป็นเกียร์ออโต้เนาะนะคะแล้วตรงนี้ก็มีอ่า ยู เอส บี นะคะมี ยู เอส บี อ่ะนี่อ่ะดำเนินการต่อ เดี๋ยวให้ดูกล้อง ด้านหลัง นี่ค่ะ ชัดแจ๋วเลยนะคะชัดแจ๋วเลยคุณลูกค้าค่ะสนใจก็โทรเข้ามาได้นะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น กระจกทั้งสี่บานนะคะคุณลูกค้าค่ะ นี่ด้านหลังสนใจยังไงทักเข้ามาได้ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ก่อนไปดูห้องเครื่องด้านหน้าน้ำหนึ่งลืมให้ดูพวงมาลัยนะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยนะคะฟังก์ชันมี ติดต่อเชื่อมต่อบลูทูธนะคะรับสายโทรเข้าโทรออกเนาะนะคะรับสายโทรเข้าโทรออกค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็รถรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบว่าเป็นบลูทูธแล้วนะคะแล้วก็มีต่อเชื่อมต่อ ยู เอส บี ค่ะนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะสีดำอันนี้เมื่อกี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาป้ายมาใส่แล้วว่ารถยนต์รอ คิว ซี นะคะยังไม่ได้ชงด้วยนะคะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะคะก็สนใจก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะคุณลูกค้า นะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าสีดำนะคะคันนี้สีบรอนซ์เงิน อ่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ นี่นะคะให้ดูห้องเครื่องด้านหน้าคันนี้นะคะการันตีสภาพเดิมนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยเรายินดีซื้อคืนค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องใหม่แล้วนะคะเป็นเครื่องใหม่นะคะเป็นรหัสใหม่นะตัวนี้จะเป็น วี วี ที ไอ อี นะคะก็ก่อนปล่อยนะเราจะดูแบตเตอรี่นะคะแล้วก็จะดูในส่วนของของเหลวน้ำมันเครื่องค่ะเนี่ยเห็นไหม คิว ซี เหมือนล้อเมื่อกี้เลยนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีสีชมพูนะคะแต้มสีไว้อยู่นะคะนี่แต้มอ่ะนะก็คือผ่าน คิว ซี นะคะผ่าน คิว ซี จากป้ายแดงมานะคะนะตัวเบ้าโช้คต่างๆนี่นะคะยังมีขี้ฝุ่นอยู่เลยเนี่ยให้ดูมือนะคะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดค่ะคุณลูกค้าขานะคะยังไม่ได้ล้างมาถึงน้ำหนึ่งก็มารีวิวไฟด้านหน้าไฟเดิมนะไฟด้านหน้าไฟเดิมนะคะอย่าตกใจไปนะนะคะรถมือสองบางทีน้ำหนึ่งก็อยากให้ลูกค้าเห็นสภาพรถที่เราเอาเข้ามาว่าอ่าเป็นยังไงโครงสร้างเป็นยังไงนะคะตัวรถเป็นยังไงตรงไหนต้องเก็บบ้างนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นรถเข้าใหม่นะคะรอการปรับสภาพนะคะขี้ฝุ่นยังเคลอะอยู่เลยคุณลูกค้าคะน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะคะอยู่ครบชัดเจนสนใจคันนี้นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันห้าร้อย คุณลูกค้าคะเครดิตดีฟรีดาวคันนี้อัพจัดยอดฟรีดาวได้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะคะตัวมิดอ่านะคะปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สามหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นค่ะการันตีรับรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณลูกค้าขานะคะสนใจยังไงทักเข้ามาค่ะเอาละค่ะนะคะเข้ามาทดลองขับได้ค่ะนะคะตอนนี้น้ำหนึ่งก็อยู่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาสำนักงานใหญ่นะคะถนนเสรีไทย เก้าสิบห้า เข้ามารับชมได้เลยคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่นะคุณลูกค้าค่ะถ้าสนใจคันนี้ยังไม่ติดจองนะนะยังไม่ติดจองนะคะการจองของน้ำหนึ่งนะคะจองแค่ที่เดียวเท่านั้นเบอร์นี้ นี่อ่าขึ้นมาเลยนะคะกับคุณวชิระณรงค์เพชรที่เป็นเจ้าของบริษัทค่ะนะคะบัญชีนี้เท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะไม่ได้โอนเข้าส่วนตัวน้ำหนึ่งนะเข้าบริษัทนะคุณลูกค้ามั่นใจไว้ใจได้นะคะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่นะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดส่งรถสไลด์ให้มี warranty หลังการขายมีประกันเครื่องเกียร์ให้หกเดือนค่ะคุณลูกค้าคะทำไมถึงไม่เยอะเหมือนที่อื่นคุณคุณลูกค้าคะเครื่องเกียร์ตั้งแต่น้ำหนึ่งบอกไปไม่เคยมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะคะเพราะว่ารถของเราเราดูแลให้อย่างดีค่ะนะเราดูแลให้อย่างดีในเรื่องของเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะคะตัวรถยังไงเข้ามาดูได้ค่ะเอาล่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ